The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่สามร้อยแปด ความสงบสุขก่อนพายุจะมา หนึ่ง แปลนิยาย วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันสิบแปด วงเล็บผู้แปลนะครับ อีกตอนมาตอน เก้าโมงนะครับ อ่า ของผู้แปลเมื่อ สอง ปีก่อนนะครับ มาเริ่มกันครับ <coughs> ปัญหาใหญ่ที่สุดคือความจริงที่ว่า แองเจเล่ยังไม่ค้นพบขอบของเขตความแข็งแกร่งของเฮนในรูปแบบดวงวิญญาณของเธอ เขาต้องการรู้ว่าเธอสามารถทำอะไรกับร่างกายของเขาได้บ้าง แองเจเล่แน่ใจว่าเขาต้องเพิ่มระดับก่อนถึงทำให้เขาพบเทคนิคที่ถูกต้อง เขาวางมือไว้บนตราและออกมาจากดินแดนฝันร้าย เขาได้ยินเสียงแมลงธรรมดาร้องอีกครั้งหนึ่ง แองเจเล่สงบใจลงก่อนที่เขาจะออกจากบ้านไม้และมุ่งหน้าไปที่คฤหาสน์ เขาแอบมองห้องของลิฟผ่านหน้าต่างก่อนที่เขาจะเข้าอาคาร แสงได้ถูกปิด แต่เขามองเห็นลิฟกำลังทำสมาธิบนเตียง มีจุดแสงน้ำเงินข้างหน้าสายตาของแองเจเล่ในขณะที่เขาตรวจสอบให้แน่ใจว่าลิฟไม่ตระหนักถึงสิ่งที่เขาทำ คฤหาสน์ล้อมรอบไปด้วยข่ายเวทป้องกัน และมันดูเหมือนว่ามันจะตอบสนองต่อความเคลื่อนไหวของแองเจเล่ ด้วยความช่วยเหลือของวิธีการบีบอัดพลังจิตและเทคนิคย่องเบา ข่ายป้องกันจึงยากที่จะตรวจพบ แม้ว่าเขาจะถูกมองว่าเป็นผู้บุกรุกก็ตาม เขากลับเข้าไปในห้องนอนของเขาและเริ่มวาดเส้นสีแดงบนพื้น เส้นถูกปิดด้วยพรม ดังนั้นจึงไม่มีใครพบถ้าไม่รู้ความลับ แองเจเล่ใช้เวลาหลายวันต่อมาในการสร้างเวท โดยใช้อานุภาพพลังงาน ลิฟไม่รู้เรื่องสถานการณ์ ตัดฉากนะครับ จ๋อม แองเจเล่กระโดดลงไปในสระน้ำ แสงแดดได้ส่องผ่านคลื่นน้ำและตกลงบนร่างกายที่มีกล้ามของเขา เขากำลังว่ายน้ำฟรีสไตล์แสดงให้เห็นว่าเขาว่ายน้ำเก่งแค่ไหน ลิฟนั่งอยู่บนเก้าอี้นั่งข้างสระน้ำ ผมสีดำยาวของเธอได้พาดไว้เหนือไหล่ ซึ่งดูเหมือนเส้นไหมที่มีคุณภาพสูง ผิวที่สะอาดของเธอดูเรียบเนียน มันดูเหมือนว่าเธอไม่ได้สวมอะไรภายใต้เสื้อยาวสีขาว เธอกำลังอ่านหนังสือที่ปกสีน้ำตาล นูมินุส ลิฟร่ายคาถาและวาดรูนรูปตัววีในอากาศด้วยมือขวา รูนสีแดงหายไปในอากาศภายในไม่กี่วินาที และปลายนิ้วชี้ของเธอก็ถูกเผาไหม้เป็นสีดำ ด้วยการสะบัดนิ้วของเธอ บาดแผลก็ถูกรักษา และมันดูเหมือนว่าไม่ได้เกิดอะไรขึ้น แองเจเล่ขึ้นบันไดและออกจากสระน้ำ เขากำลังสวมกางเกงว่ายน้ำสีดำ และน้ำก็กำลังหยดลงมาจากร่างกายของเขา เขาเช็ดน้ำจากผมที่สีน้ำตาลของเขาด้วยมือซ้าย เจ้าได้ใช้เวลาไปมากกับการศึกษารูนนี้ แต่เจ้าก็ยังมีปัญหาในการวาดรูนหรือ แองเจเล่ถาม ติดตลก สาวใช้ยื่นผ้าแห้งให้เขา และเขาก็เริ่มเช็ดร่างกาย มันไม่ใช่ธุระของเจ้า ลิฟมองไปที่แองเจเล่และสังเกตเห็นว่าเขากำลังจ้องที่หน้าอกของเธอ อะไร ข้าคิดว่าเจ้าไม่สนใจข้าซะอีก เอาล่ะ แองเจเล่ขบริมฝีปาก ข้าชอบลักษณะและผมของเจ้า แต่เจ้าเป็นแม่มดที่แข็งแกร่งกว่าข้า และนั่นทำให้ข้ารู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อย ข้ายินดีที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเจ้า ถ้าข้าแข็งแกร่งกว่า <laughs> เมื่อเขาเช็ดร่างกายเสร็จ ก็มุ่งหน้าไปที่ห้องนั่งเล่น เขาได้ยินรถม้ากำลังเคลื่อนที่บนเส้นทางนอกรั้วก่อนที่จะเปิดประตู พวกเขามาส่งทรัพยากรให้เราใช่ไหม แองเจเล่ถามไปที่ทิศทางที่มีเสียง แต่มันก็ถูกปิดกั้นด้วยอาคาร ลิฟลุกขึ้นยืน ทรัพยากรได้ถูกส่งมาเมื่อหลายวันก่อน มันอาจเป็นพ่อค้า ไปดูกันเถอะ เราอาจจะพบของดีบางอย่างถ้าเราโชคดี ตกลง แองเจเล่สวมชุดคลุมยาวสีขาวกับรองเท้าโลหะสีดำ เขาเริ่มมุ่งหน้าไปที่ทางเข้าหลักทันที ลิฟตามทางหลังเขา พวกเขาเดินไปที่ทางเดินและออกจากคฤหาสน์พร้อมกัน กลุ่มรถม้าสีเหลืองกำลังเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆตามเส้นทางข้างหน้าคฤหาสน์ มีประมาณสิบคัน และแองเจเล่ได้ยินเสียงร้องของม้า รถม้ากำลังขยับไปช้าๆ และผู้คุ้มกันกำลังสวมผ้าคลุมสีเทา ผ้าคลุมปกคลุมร่างกายของพวกเขาทั้งตัวรวมถึงใบหน้า พวกเขาทุกคนมีดาบที่มีด้ามจับสีเทาที่เข็มขัด ด้ามจับของดาบไม่แตกก็หัก รถม้าหยุดที่พื้นที่ว่างข้างหน้า มีหญิงสาวอ้วนหลายคนออกมาจากรถม้าเลยเริ่มให้อาหารม้า คนขับรถม้าเริ่มตรวจสอบว่ารถม้าทั้งหมดอยู่ในสภาพดีหรือไม่ ผู้คุ้มกันกำลังตรวจสอบสภาพแวดล้อมเป็นกลุ่มเล็กๆ บางคนกำลังสูบบุหรี่ที่พวกเขาเอามา ดูเหมือนว่ากลิ่นของยาสูบทำให้พวกเขารู้สึกสดชื่น มีชายชราร่างเล็กคนหนึ่งสวมชุดสีขาวและหมวกสีแดงเดินตรงมายังคฤหาสน์พร้อมกับผู้คุ้มกันหลายคนที่กำลังตามหลังเขา แองเจเล่และลิฟรออยู่ข้างทางเข้าของคฤหาสน์อย่างเงียบๆ ชายชรามีรอยยิ้มที่สุภาพบนใบหน้าของเขา เขาหยุดข้างหน้าทางเข้าและโค้งให้พ่อมดทั้งสองทันที ท่านพ่อมด เราเป็นคาราวานจันดาว ชื่อของข้าคือ เรวูด ท่านอาจสนใจสินค้าพิเศษที่ข้ามี นอกจากนี้ ข้าจะซื้อสินค้าที่ท่านไม่ต้องการอีกด้วยราคาที่สมเหตุสมผล เจ้ามีของที่พ่อมดต้องการหรือ แองเจเล่สนใจ ข้าไม่สามารถสัญญาอะไรกับท่านได้ แต่ท่านสามารถตรวจสอบของต่างๆได้ด้วยตัวเอง เฟรวูดยิ้ม แองเจเล่สแกนชายชราข้างหน้าเขาด้วยซีโร่และพบว่าเฟรวูดเป็นพ่อมดฝึกหัดขั้นที่สาม นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงรู้ว่าพ่อมดสนใจอะไร เจ้ารู้ว่าเจ้าอาจจะถูกฆ่าโดยพ่อมดชั่วร้าย และเจ้าก็จะสูญเสียของทั้งหมดใช่ไหม เขาถาม ข้ารู้ แต่ความเสี่ยงมาพร้อมกับรางวัลอันยิ่งใหญ่ เฟรวูดหัวเราะและดูเหมือนว่าเขาไม่ได้กังวลว่าแองเจเล่เพิ่งจะพูดอะไร ที่จริงแล้วคาราวานของข้าถูกคุ้มกันโดยพ่อมด น่าสนใจ ข้าไม่คิดว่าพ่อมดจะทำอะไรเช่นนี้ แองเจเล่หรี่ตา มันหมายความว่าเจ้ามีบางอย่างที่หายากใช่ไหม พาข้าไปที่รถม้าของเจ้า ข้าอยากรู้ว่าเจ้ามีอะไร เฟรวูดพยักหน้าและเขาก็พาพ่อมดทั้งสองไปที่รถม้าอย่างรวดเร็ว พวกเขาเริ่มตรวจสอบสินค้าจากเกวียนด้านซ้าย สินค้าส่วนใหญ่เป็นวัสดุคาถาและไข่จากสิ่งมีชีวิตต่างๆ นอกจากนี้ยังมีอัญมณีไม้เท้าที่ดูหรูหรา ซึ่งมักจะใช้ทำลูกแก้วคริสตัล แองเจเล่รวบรวมข้อมูลมากมายของวัสดุทั่วไปเมื่อเขาอยู่ฝั่งตะวันตก แต่เขาก็ล้มเหลวในการจำแนกวัสดุคาถาบางอย่าง ครึ่งชั่วโมงต่อมา พวกเขาก็ตรวจสอบสินค้าส่วนใหญ่เสร็จสิ้น แองเจเล่ไม่พบอะไรที่มีค่า แต่ลิฟได้ซื้อต่างหูที่สวยมาคู่หนึ่ง ต่างหูตกแต่งด้วยทับทิม และมีประกายสีเงินบนผิวของอัญมณี นั่นคือทั้งหมดที่เจ้ามีหรือ แองเจเล่ขมวดคิ้ว ข้าแสดงให้ท่านเห็นของมากมาย แต่ก็ไม่มีอะไรดึงดูดความสนใจของท่านได้งั้นหรือ เฟรวูดพูดไม่ออกเล็กน้อย เอาล่ะ งั้นข้าไม่ซื้ออะไร ถ้าเจ้ามีเพียงเท่านี้ แองเจเล่ส่ายหัวและหาว เรามีบางอย่างที่ข้าไม่สามารถจำแนกได้ในรถม้าคันหนึ่ง แต่ท่านอาจจะสนใจ เฟรวูดพาแองเจเล่และลิฟไปที่รถม้าคันหนึ่งที่อยู่ตรงกลางของคาราวานอย่างรวดเร็ว เฟรวูดเปิดเปิดประตูเข้าไปในรถม้าก่อน เขาวางแผ่นไม้ขาวเป็นบันไดและแองเจเล่ ลิฟก็ก้าวขึ้นไปบนแผ่นไม้และเข้าไปในรถม้า รถม้ามีขนาดกว้างพอที่ทำให้คนห้าคนยืนอยู่ภายใน มีชายวัยกลางคนนั่งอยู่ตรงกลางกล่องไม้สีดำกำลังสวมผ้าคลุมสีดำ ท่านโคโค พวกเขามาที่นี่เพื่อดูสินค้าพิเศษ เรวูดก้มหน้าและพูด ไม่มีปัญหา ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นและมองไปที่แองเจเล่ แองเจเล่ตกใจเล็กน้อยเมื่อเขามองไม่เห็นรูม่านตาในดวงตาของชายนั้น แต่เขาก็รู้ว่าสายตาของเขามองมาที่เขา ดวงตาขาวของชายคนนั้นดูสะดุดตาภายใต้แสงไฟ ชายคนนั้นหยิบกล่องเครื่องประดับเงินขนาดเล็กออกมาจากกล่องเหล็กขนาดใหญ่ข้างๆ เขาวางกล่องลงบนโต๊ะและเปิดมัน มีผงที่มีสีสันแปลกๆไหลออกมาจากกล่องและตกลงบนโต๊ะราวกับว่าเป็นของเหลว ผงรวมตัวกันเป็นก้อนเหล็ก ก้อนนี้มีขนาดเล็กมากจนเกือบจะดูเหมือนถั่วแปลกๆ ก้อนที่มีสีเหล่านี้ออกมาจากกล่องและขยับไปรอบๆโต๊ะ พวกมันรวมตัวกันและเปลี่ยนเป็นเด็กเล็ก เด็กนั่งอยู่บนโต๊ะและดูเหมือนว่าเขากำลังอมนิ้วมืออยู่ ลูกบาศก์ราชินีคริสตัล ทันใดนั้นลิฟก็เปิดปากพูด แองเจเล่และคนอื่นๆภายในรถม้าจ้องที่เธอหลังจากได้ยินเธอพูด เจ้ารู้จักของสิ่งนี้หรือ แองเจเล่หันกลับไปหาลิฟ ใช่ ลิฟพยักหน้าเล็กน้อย ข้าได้เห็นมันที่ไหนสักแห่ง แต่ข้าจำไม่ได้แล้ว ว่ามันเป็นที่ไหน มันนานมาก แต่ข้าก็ยังจำชื่อของมันได้ มันสามารถทำอะไรได้ แองเจเล่สงสัย เขาเฝ้าดูเด็กคลานอยู่บนโต๊ะ มันดูเหมือนว่าเด็กอยากรู้เกี่ยวกับคนรอบข้าง ข้าไม่รู้ ลูกบาศก์ราชินีคริสตัลเป็นของลึกลับ เจ้าต้องหาวิธีใช้มันด้วยตัวเอง ข้าไม่คิดว่ามันเป็นของที่ทรงพลัง เขาลือบอกว่าลูกบาศก์ได้ค้นพบในดินแดนที่ไม่รู้จักโดยพ่อมดโบราณ ลิฟส่ายหัว แองเจเล่ลูบคางของเขา ราคาเท่าไหร่ เฟรวูดมีความสุขที่มีของบางอย่างตรงกับรสนิยมของชายหนุ่ม บัตรคริสตัลสิบห้าใบเป็นอย่างไร ข้าจะให้เจ้าห้าใบ ข้าต้องการซื้อเพียงเพราะว่าข้าชอบเก็บสะสมของลึกลับ แองเจเล่ส่ายหัว งั้นบัตรคริสตัลแปดใบได้ไหม นี่เป็นราคาต่ำสุดที่ข้ายอมรับได้ เราใช้เงินจำนวนมากเพื่อซื้อมาจาก ช่างมันเถอะ ห้าใบมันต่ำเกินไป บทสนทนากินเวลานานกว่าสิบนาทีก่อนที่พวกเขาจะตกลงราคากันได้ แองเจเล่จ่ายบัตรคริสตัลไปหกใบ แล้วก็จบนะครับกับตอนที่สามร้อยแปดนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่สามร้อยเก้านะครับเก้าเดี๋ยวไป ก็ อ่ารู้สึกเอ็นเจเรจะต่อราคาเก่งนะครับ จากสิบห้าใบเหลือหกใบนะครับ ลดมาเลยครึ่ง ลดมาเกือบเหลือหนึ่งในสามด้วยซ้ำ ก็เดี๋ยวไปต่อที่ต่อไปไปแล้วบาย